สวัสดีครับผมจะส่งรอบบ่ายขอบคุณลูกค้ามากนะ <laughs> นี่เป็นเบอร์เดียวครับ เอ็ม เก้าสิบสอง นะครับอันนี้เป็นเบต้าฮะอ่าเทารัสนะครับเจ็ดสามสองฮะรุ่นเจ็ดสามหกนะครับรุ่นนี้ฮะมันเดินนะครับนี่ก็โปรโมชั่นนะครับก็จัดไปลูกบีห้าแล้วนะเป้าสิบแผ่นครับก็พร้อมส่งฟรีเนาะอ่าเดี๋ยวผมก็จะนี่ก่อนนะฮะแป๊บหนึ่งฮะอ่าไปเอากันไกลเนี่ยใหม่ๆเลยครับของแกะใหม่เลยลูกค้าให้ทดสอบนะครับก็ ทดสอบนิดหน่อยนะไม่เยอะนะครับ ประมาณ ว่าทำงานดีหรือเปล่าอะไรประมาณประมาณนี้เนาะเป็นสไตล์ของร้านเราอยู่แล้วฮะ เพราะว่าอยากให้ได้ของคุณภาพนะครับของก็สวยงามถ้าไม่มีแตกหักเสียหายนะฮะ ก็ โอเคนะครับ นี่จะส่งให้เลยนะครับเนาะสนใจรุ่นไหนก็ทักมาโปรโมชั่นเราก็เยอะแยะนะครับผม สินค้ามี ก็ให้ลูกค้าได้เลือกซื้อเยอะแยะนะครับก็สนใจทักมาแล้วกันเนาะนี่สวยงามฮะเทารัด ใหม่ๆเลยนะครับผม เทารัดนะครับผม นี่ก็เดี๋ยวมีลูกสูบแถมให้เนาะอันนี้ไม้หลอกกล้องแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ข้างใต้ให้นะครับใส่ใส่นี่เลย นะครับไม่หายนะครับใส่นี่ไปเนาะ โอเคนะครับ เนี่ยรุ่นนี้ก็น่าสะสมนะครับเป็นงานที่ดีมากเลยครับ นี่เป็นรุ่นเดียวกันนะ <laughs> คือสไตล์เดียวกัน โอเคนะครับก็ลองนิดหน่อยฮะ ก็ถอดแค่ทิ้งนะครับ ก็จัดส่งให้เลยครับไม่ต้องห่วงครับสั่งซื้อร้านเราก็ <laughs> ได้ของคุณภาพทั้งนั้นนะฮะส่วนใหญ่อยู่ที่ลูกค้าจะสั่งรุ่นไหนฮะเนาะ ชอบรุ่นไหนก็เอาไปเล่นได้นี่ก็ล็อกได้นะฮะสีแดงนี่ ไม่งั้นเอายิงไม่ได้นะครับผมเนี่ยอืดนะฮะนี่ของจริงนะฮะนี่ขึ้นมาต้องบีบทั้งคู่นะครับถึงจะดี โอเคนะครับ โอ้โหฮาสไลด์ <laughs> สุดยอดเดี๋ยวก็จัดส่งให้ครับสนใจเลยทักมารีบสั่งรีบนะครับก็จับจองเดี๋ยวสินค้าหมดนะครับ <laughs> ก็มี option โปรโปรแถมให้อยู่ครับตลอดเลยครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ